สวัสดีค่ะ คลิปนี้เสนอข่าวเกี่ยวกับแบมแบม GOT7 นะคะ ในวันที่ 18 มิถุนายน JB มีงานแฟนคอนและช่วงร้องเพลงหนึ่งในงาน เป็นเพลงที่ JB แต่งให้กับพี่ชายที่รักมากๆคนหนึ่ง ระหว่างร้อง JB ก็ได้ร้องไห้ออกมา ใจความของเพลงที่ JB ร้องก็บอกไว้ประมาณว่า พิงมาที่ผมให้สบาย ไม่เป็นไรนะ ถ้าอยากนอนพักในวันที่คุณเหนื่อยล้า ผมจะคอยห่มผ้าให้ ผมจะเป็นเก้าอี้โยกให้เอง ในตอนที่คุณกังวลและหลับไม่ลง ผมจะอยู่ข้างๆคุณจนหลับไป พิงมาที่ผมไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นนะ ผมอยากปลอบประโลมคุณ เพลงนี้เป็นเพลงใหม่คาดว่าจะปล่อยออกมาให้ฟังกันในวันที่ 14 กรกฎาคม รอติดตามกันได้ ซึ่งหลังจากจบเพลงพี่เจปาร์คหรือว่าพักเจบอม ก็ได้ขึ้นเวทีมากอดปลอบ JB บอกว่าอย่าร้องไห้นะ จากนั้น JB ก็ได้พูดความรู้สึกกับแฟนๆ บอกขอโทษที่ร้องไห้ครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนให้กำลังใจด้วยนะครับ ไม่รู้ทำไมรู้สึกขนาดนี้ ผมอยากร้องเพลงให้ดีจริงๆนะ ผมหวังว่าเพลงของผมจะเป็นพลังบวก เพิ่มพลังให้กับทุกคนได้ ช่วงนี้ผมแบบ แต่ทุกคนก็คอยเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากครับ ผมกับ GOT7 ก็จะพยายามต่อไปให้สมกับที่ทุกคนคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ ขอโทษที่จบโดยร้องไห้แบบนี้นะครับ ขอบคุณมากจากใจขอบคุณครับ และเมื่อแบมแบมรับรู้ว่าพี่ JB ร้องไห้แบมแบมก็ได้มาโพสต์ภาพนี้ลงบนทวิตเตอร์พร้อมบอกเด็กน้อยอย่าร้องไห้เลย อากาเซ่และ member เจ็บปวดใจกันหมดแล้วนะ ซึ่งภาพที่แบมแบมโพสต์คาดว่าจะมาจากพี่ยงแจนะคะ เพราะยงแจได้มาเมนใต้โพสต์ของแบมแบมบอกฮ่าฮ่าฮ่าอาขอโทษนะพี่แจบอม สงสัยยงแจจะถ่ายและส่งไปในกลุ่มแชทของ GOT7 นะคะ เพราะวันนี้ยงแจรับหน้าที่เป็น MC ของงาน และก็ได้อยู่ดูโชว์ของพี่ JB ด้วย ทางด้านพี่ JB ก็รับรู้เรื่องที่แบมแบมโพสต์แล้วด้วยเหมือนกัน เพราะหลังจากจบแฟนคอนพี่ JB ก็ได้มาไลฟ์ผ่าน IG แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องนี้ บอกแบมมาขอบคุณนะ ความสนุกจากทีมของเราก็มาจากนายเลยนะ กลับมาที่งานแฟนคอนของ JB กันต่อ ในงานนอกจาก member GOT7 อย่างยองแจที่มาเป็น MC ให้เจบอมแล้ว จินยอง member อีกคนของ GOT7 ก็ได้เดินทางมาเซอร์ไพรส์ให้กับ JB ด้วยเหมือนกัน และทั้ง 3 คนคงจะคิดถึงแบมแบมมากๆ เพราะในงานมีพูดถึงแบมแบมกันบ่อยเลย อย่างช่วงเปิดตัว MC JB ก็ได้บอกว่าค่อยยังชั่วหน่อย ที่วันนี้ยองแจมาเป็น MC ไม่ใช่แบมแบม หรือจะเป็นตอนช่วงพูดคุย ยองแจได้ถามแซวๆไล่ตอนพี่ JB พี่ JB ก็เลยบ่นยองแจบอกว่าอย่าทำเหมือนกับแบมแบมเซน่าจะอารมณ์แบบอยากแกล้งพี่เขาเหมือนที่แบมแบมชอบทำ ต่อกันในช่วงที่จินยองออกมาเซอร์ไพรส์ JB ก็รู้สึกระแวงเลยถามออกมาว่าแบมแบมกับยุกยอมมาด้วยหรือเปล่าเนี่ย จินยองเลยบอกว่าไม่ไม่นี่ผมเองก็ติดต่อมาเองนะ พี่ JB เลยบอกว่าที่จริงก็อยากชวนนะ แต่คิดว่าน่าจะยุ่งๆกันคงมากันไม่ได้ และจินยองนะคะก็มีแซวแบมแบมด้วย บอกว่าแบมแบมอาจจะเดินออกมาแบบ pumping ออกมาเลยก็ได้ pumping คือโชว์กล้ามออกมาเลยนะคะ และเมื่อ JB โดนถามว่าข้อแตกต่างระหว่างโซโล่กับการทำกิจกรรมเป็นวงคืออะไร JB ก็บอกว่าไม่มีผู้ล่า ผู้ล่าในที่นี้น่าจะหมายถึง member GOT7 นะคะ ถึงจะรู้สึกสบาย แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกเสียดายใจหวิววิวบางทีก็แอบคิดถึงเหล่าผู้ล่า แล้ว JB ก็บอกว่าผู้ล่าที่ชื่อแบมแบม บางครั้งก็อยากได้ยินเสียงจากแบมแบมว่าพอเหอะ บางครั้งก็อยากได้ยินเสียงจากแบมแบมบ้าง คู่ศัตรูเขาคงจะคิดถึงกันจริงจังนะคะเนี่ย พูดถึงกันตลอดเลย จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ